ก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับผมเจอกับเต้อีกแล้วนะครับก็หายหน้าหายตากันไปนานเลย ติดภารกิจบ้างขี้เกียจบ้างแล้วก็อะไรบ้างนิดหน่อยนะครับผมยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับช่วงนี้ก็ตอบเรื่องเครื่องฟอกอากาศค่อนข้างจะเยอะในเพจนะครับผมก็เลยยุ่งๆนิดนึงได้ฤกษ์กันสักทีนะครับกับเจ้า Mi Mix 3 นะครับผมครั้งนี้มันจะเป็นรีวิวที่ต่างจากครั้งอื่นนิดนึงเพราะว่าคือด้วยความที่เครื่องมันเปิดตัวมาค่อนข้างจะนานแล้วแต่ว่าผมได้มาทำรีวิวที่เกี่ยวกับการใช้งาน 1 เดือนที่ผมเจอมาเนี่ยกับเจ้า Mix 3เนี่ยใน 1 เดือนเนี่ยที่ผมใช้งานกับมันเต็มๆเนี่ยคือหยิบออกจากบ้านทุกวันเนี่ยแล้วก็ไปทุกที่ทุกงานเลยเนี่ยผมเจออะไรกันมาบ้างนะครับผมส่วนเรื่องคลิปแกะกล่องแล้วก็เรื่องของ body ภายนอกหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็คลิปก่อนหน้านี้ก็ได้บอกกันไว้ก็ค่อนข้างจะครบกันแล้วนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงฟีเจอร์ที่น่าสนใจฟีเจอร์ที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากเรือธงรุ่นก่อนหน้านี้นะครับผมยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเจ้า Mi Mix 3เนี่ยมันมีอะไรดีบ้างแล้วก็มันมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาอีกแล้วก็การใช้งาน 1 เดือนที่ผ่านมาของผมเนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับผม ผมขอเริ่มจาก body ภายนอกก่อนแล้วกันนะครับเท่าที่ผมลองใช้งานมาเนี่ยคือตัวเครื่องเนี่ยมันเป็น body เซรามิกก็ค่อนข้างจะน้ำหนักค่อนข้างดีจับเต็มไม้เต็มมือแต่ว่าผมพูดตรงนะว่าฝาหลังมันสวยมากพอๆกันกับตัว Mi 8 Pro อย่างเงี้ยแต่ว่ายังไงมันก็ต้องใส่เคสซึ่งผมบอกเลยว่าการใส่เคสของเจ้า Mix 3เนี่ยผมไม่แนะนำให้ใส่เคสที่ติดมากับเครื่องนะครับผมเพราะว่า body ภายนอกเนี่ยข้างๆเนี่ยมาเป็นเซรามิกก็จริงด้านหลังเป็นกระจกเป็นอะไรงี้ก็จริงแต่ว่า body ด้านข้างในส่วนของหน้าจอเนี่ยที่มันเป็นหน้าจอสไลด์เนี่ยขอบของมันเนี่ยมันเป็นพลาสติกคือการใส่เคสเนี่ยแล้วก็สไลด์ไปสไลด์มาเนี่ยผมสังเกตนะว่ามันเกิดรอยที่ด้านข้างเนี่ยผมเลยแนะนำว่าซื้อมาเนี่ยถ้ายังไม่มีเคสใส่ก็คือให้ใส่ไปก่อนแต่ว่าไม่ควรใส่และเป็นระยะเวลานานนะครับผมมันทำให้ตัวเครื่องเนี่ยเป็นรอยจริงๆคือตัวเครื่องด้านข้างมันไม่เป็นรอยหรอกแต่มันเป็นรอยแค่ในส่วนของตัวของขอบจอเท่านั้นที่มันโดนการสไลด์หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้เครื่องมันเป็นรอยนะครับผมถ้ารักมือถือก็อย่าใส่นานนะครับผมแนะนำว่าไปหาซื้อเคสตัวอื่นมาใส่ดีกว่าจุดเด่นภายนอกของเขาจะอยู่ที่ปุ่ม Google Assistant ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นเวอร์ชันจีนเนี่ยปุ่มด้านข้างซ้ายมือเนี่ยจะเป็นปุ่มเสี่ยวอ้ายก็คือเป็น Assistant ก็คือเป็นผู้ช่วยอัจฉริยะของทาง Xiaomi ที่เขาสร้างขึ้นมานะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยคือมันก็เหมือนกับ Bixby ของ Samsung นั่นแหละแต่ก็คือมันมีประโยชน์นะครับผมสำหรับตัวผมเนี่ยผมใช้ Google Assistant เป็นประจำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างจะสะดวกแต่ว่าตัวผมเนี่ยมี Google Home แล้วก็เลยไม่ค่อยได้ใช้แต่ว่าพุ่งตรงว่าถ้าสมมติคนที่ไม่มี Google Home แล้วอยากจะใช้งาน Google Assistant เนี่ยตัวนี้ค่อนข้างจะตอบโจทย์คือกดปุ๊บมันก็จะขึ้น Google Assistant ให้เลยนะครับบางคนอาจจะไม่สังเกตว่าแถบด้านบนของเจ้าตัว Mi Mix 3 เนี่ยที่มันดูเหมือนไม่มีอะไรเลยเนี่ยจริงๆแล้วมันมีเซ็นเซอร์ฝังอยู่ในเนี้ย3ชนิดด้วยกันก็คือเซ็นเซอร์ตัวแรกนะครับมันฝังอยู่ที่ช่องลำโพงสนทนาแต่จริงๆตัวนี้มันไม่ใช่ลำโพงมันเป็นแค่ช่องทำให้เสียงมันผ่านมาด้านหน้าเฉยๆใต้ช่องลำโพงสนทนาด้านบนตรงนี้จริงๆแล้วมันมีเซ็นเซอร์ที่เอาไว้ปิดหน้าจอเวลาเราคุย โทรศัพท์นะครับผมต่อมาก็จะมีเซ็นเซอร์วัดแสง แล้วก็จะมีไฟ LED สีขาวที่จะบอกสถานะการชาร์จและการแจ้งเตือนนะครับผมถามว่าสำหรับใครที่ลังเลในการซื้อเครื่องเนี่ยหรืออะไรต่างๆเนี่ยคือด้วยความที่Mi 9 กับตัว Mi Mix เนี่ยมันอยู่คนละตระกูลกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็มันจะได้เรื่องของดีไซน์มากกว่านะครับผมส่วนเรื่องความแรงเนี่ยผมเชื่อว่าเดี๋ยวตัว Mi Mix 3 เนี่ยมันจะต้องออกตัว Mi Mix 3S หรือว่าคล้ายๆ Mix 2S อย่างเงี้ยที่มันจะมีรุ่นครึ่งปีหลังออกมาเนี่ยก็เหมือน Mi Mix 2S ตัวแรกนะครับผมที่ตอนแรกเป็น Snapdragon 835 แล้วก็ต่อมาก็เป็น Snapdragon 845 ซึ่งตัวนี้ก็จะคล้ายๆกันก็คือน่าจะเป็น Snapdragon 855 ในรุ่นครึ่งปีหลังนะครับผมจุดเด่นลำดับแรกนะครับผมที่ผมจะไม่พูดเลยไม่ได้ก็คือจะเป็นเรื่องของหน้าจอ เป็นหน้าจอแบบเต็มหน้าจอเลยก็คือไม่มีติ่งไม่มีอะไรมารบกวนเนี่ยก็คือจะเต็มขอบแต่ว่าขอบด้านล่างอาจจะหนาสักนิดนึงแต่ว่าโดยรวมแล้วผมค่อนข้าง happy นะคือกับมือถือที่ไม่มีติ่งเนี่ยถามว่าตอนแรกๆที่ผมใช้Mi 8 ผมมองว่าก็โอเค มันไม่ได้เกะกะสายตาแต่ว่าพอมาเจอมือถือที่มันไม่มีติ่งผม happy กับแบบนี้มากกว่านะก็คือการใช้งานเนี่ยมันดูเต็มตาดี อย่างเช่น YouTube เนี่ยเวลาเราดูเนี่ยเวลาเราซูมตอนนี้เราดูแบบไม่เต็มจอก็จริงนะครับผมแต่พอเวลาเราซูมเต็มๆเนี่ยดูสิฮะ มันค่อนข้างจะเต็มจอนะ คือผมมองว่าตัวMi 8 เองเนี่ย พอเขาอัปเดตแล้วเนี่ย เราสามารถเปิด YouTube ได้แบบเต็มจอก็จริง แต่ว่าติ่งมันจะกินพื้นที่เข้ามาด้วยเนี่ย ก็คือเหมือน iPhone X นั่นแหละ ตัวนี้สามารถดู YouTube ที่ Full HD 60 เฟรม HDR ได้อีก ซึ่งโอเคนะ ผมมองว่าค่อนข้างจะเจ๋งเลยแหละ เรื่องของความเต็มจอนี่แหละที่ผมชอบมันมากเลย คือแบบมันไม่มีติ่งอะต่อมาเรื่องของแบตเตอรี่นะครับผม ตัวนี้ให้แบตเตอรี่มา 3,200 มิลลิแอมป์นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างจะเกือบจะทั้งวันก็คือเช้าถึงเย็นนะครับผมคำว่าทั้งวันของผมเนี่ยก็คือเช้าถึงเย็น ผมแนะนำนะว่าชาร์จระหว่างวันได้ก็จะดี เพราะว่าด้วยความที่เขาให้ Quick Charge 3.0 มาในกล่องเนี่ยเสียบชาร์จไปเถอะสักประมาณครึ่งชั่วโมงมันก็ต่อแบตเตอรี่เราไปได้เยอะพอสมควรแล้วแหละ แล้วก็มี Wireless Charger มาให้ด้วยก็คือเป็นชาร์จไร้สายนั่นเอง เท่าที่ผมลองจับดูนะก็คือ 0%จนถึง 100%เนี่ยใช้เวลาชาร์จโดยประมาณนะครับ คือผมไม่ได้ระบุเวลาที่ชัดเจนก็คือจะอยู่ประมาณไม่เกิน 2 ชั่วโมง หรือประมาณชั่วโมง 45 จนถึง 2 ชั่วโมงนั่นแหละโดยประมาณนะครับผมถือว่าค่อนข้างจะเร็วแต่ว่าสำหรับบางคนที่ใช้ wireless charger แล้วเนี่ยจะสังเกตว่าอาจจะมีความร้อนสะสมอยู่บ้างนิดหน่อยก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับผมอย่าไปซีเรียสกับมัน อีกเรื่องหนึ่งก็คือ Dual GPS นะครับผมที่ดึงความสามารถนี้มาจากMi 8 เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวนี้ก็จะมี Dual GPS ก็คือจับ GPS ได้แม่นยำขึ้น แต่ว่าณวันที่ผมเจอตอนนี้MIUI เวอร์ชัน 10.2.1.0 ที่ผมเจอนะปัจจุบันเนี่ยผมเจอปัญหา GPS เพี้ยน ซึ่งถามว่าก่อนหน้านี้มันไม่เพี้ยน แต่ว่าตอนนี้มันเพี้ยนแสดงว่ามันเป็นที่เวอร์ชันนี้ แล้วก็ผมมองว่าเดี๋ยวอีกสักไม่นานเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีการปรับปรุงแก้ไขในเวอร์ชันถัดไปนะครับผมยังไงก็รอกันนิดนึง ผมเข้าใจว่า Dual GPS เนี่ยก็คือความแม่นยำมันต้องสูงกว่า GPS ตัวเดียวอยู่แล้ว แต่ว่าผมมองว่าน่าจะเป็นเรื่องของเวอร์ชันมากกว่าที่ว่าเขายัง อาจจะยังไม่เสถียรก็ต้องรออัปเดตกันไปนะครับผมยกตัวอย่างคือMi 8ที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็เคยเจอปัญหาลักษณะแบบเดียวกันมาก่อน แต่ก็ถูกแก้ไขด้วย MIUI เวอร์ชันที่ใหม่กว่า แต่ตอนนี้พอมาเจอ MIUI เวอร์ชันปัจจุบันที่เป็น Android 9 แล้วเนี่ยผมก็เจอปัญหาเดียวกับ Mi Mix 3 นั่นแหละก็คือ GPS เพี้ยนก็คือเวลาเรานำทางในกรุงเทพหรืออะไรเงี้ยจุดที่เรากำลังขับรถไปเนี่ยมันจะสลับไปสลับมาแล้วก็เส้นทางมันจะถูกเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นนี่คือ GPS มันไม่นิ่งนั่นเองนะครับผมเนี่ยก็สำหรับเวอร์ชันนี้ก็มีปัญหาเท่านี้แหละสำหรับ GPS นะครับผมแล้วก็เรื่องกล้องหลังไม่พูดไม่ได้เลยนะครับผมตัวนี้จะใช้เซ็นเซอร์กล้องหลังนะครับผมจะเป็น Sony IMX 363 เหมือนกันทุกตัวตั้งแต่ Mi Mix 2S Mi 8 Mi 8 Pro ถึงมันจะใช้กล้องตัวเดียวกับ Mi 8 ก็จริงสเปคเดียวกันทุกประการแต่ว่าซอฟต์แวร์มันมีความแตกต่างกันชัดเจนก็คืออย่างของ Mix 3 เนี่ยเวลาเราถ่ายรูปในที่แสงจ้าหรือว่าในที่ที่มีแสงมืดและจ้าอยู่ในสถานการณ์เดียวกันเนี่ยมันจะเห็นชัดเจนว่าตัว Mi Mix 3 สามารถเก็บรายละเอียดในส่วนที่มืดและสว่างได้ดีกว่า Mi 8 นะครับผมก็คือเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์ที่เขาพัฒนาขึ้นมาให้ทำออกมาได้ดีกว่า Mi 8 แบบชัดเจนเลยผมบอกเลยนะ เรื่องของโหมด Portrait เนี่ยก็คือ Xiaomi ก็ยังมีปัญหากับ Shutter Lag อยู่ดีก็คือเวลาถ่ายรูปนึงเนี่ยแล้วเราจะถ่ายรูปรูปต่อไปเนี่ยมันต้องรอบ้างในบางจังหวะแต่ว่าโหมด Portrait ของตัว Mix 3 กับ Mi 8 ทำงานแตกต่างกันก็คือ Mi 8 เวลาเราถ่ายเราต้องถ่ายเสร็จปุ๊บ1รูปเราต้องรอเพื่อให้มันประมวลผลก่อนแต่ส่วน Mi Mix 3 เนี่ยพอเราถ่ายรูปหนึ่งรูปที่ 2 มันอาจจะมีหน่วงบ้างแต่พอรูปที่ 3 4 5 6 7 8 ปุ๊บมันจะรัวได้แบบรัวได้เร็วกว่าโหมดปกติอีกซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้แต่ก็เป็นเรื่องที่ดีถ่ายก่อนแล้วก็ไปประมวลผลที่หลังแต่ยังMi 8เนี่ยถ่ายปุ๊บรอประมวลผลแล้วก็กว่าจะถ่ายรูปต่อไปได้ก็ค่อนข้างจะช้า ที่เด็ดกว่านั้นก็คือจะเป็นเรื่องของวิดีโอนะครับผมตัวนี้ยกกันมาแล้วก็คือในส่วนของโหมด Beauty ถ่ายวิดีโอกล้องหลัง แล้วก็สามารถเปิดโหมด Beauty ได้ด้วยก็คือโหมดหน้าสวยนั่นแหละว่าง่ายๆเพราะฉะนั้นถูกใจสาวๆแน่นอนสำหรับคนที่เอามือถือเครื่องนี้ไปทำเป็น Vlog หรือว่าถ่ายวิดีโอนะครับผมก็น่าจะเหมาะแต่ว่าคุณภาพที่ได้เนี่ยก็คือจะได้แค่ 720p 30 เฟรมนะครับผมมองว่ามันเพียงพอแต่ก็นะมันอาจจะเอาไปใช้งานวิดีโอที่มันมีคุณภาพมากอาจจะยังไม่ได้แต่ก็ถือว่าโดยรวมก็ทำงานได้ค่อนข้างจะดี แล้วก็อีกฟีเจอร์หนึ่งที่หลายๆคนรอคอยก็คือการถ่ายวิดีโอแบบ 4K 60 เฟรมก็มากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมบอกเลยนะคุณภาพการถ่ายวิดีโอ 60 เฟรมเนี่ยก็คือค่อนข้างจะดีเลยแหละแล้วมันก็ค่อนข้างจะลื่นไหลมากเลยแหละคือผมชอบมากมีกระตุกมีสะดุดไหมผมบอกเลยนะว่าไม่มีแต่ว่าแลกกับอะไรมาบางอย่างก็คือเรื่องของความร้อนที่เข้ามานะครับผมก็คือผมลองทดลองถ่าย 4K 60 เฟรมแล้วก็ถ่ายต่อเนื่องประมาณ 15-20 นาทีเนี่ยมันจะมีข้อความเตือนขึ้นมาบนหน้าจอเลยว่าเครื่องร้อนเกินเนี่ยมันจะลดการทำงาน Hotspot Wi-Fi หรือ GPS หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะขึ้นข้อความลักษณะนั้นขึ้นมาเดี๋ยวไปดูรูปตัวอย่างกันได้ในกระทู้นะครับผมก็มันจะขึ้นมาประมาณนั้นแต่ถามว่าการใช้งานอาจจะมีกระตุกแต่ว่าการถ่ายวิดีโอเนี่ยรับรองลื่นแล้วก็ smooth แน่นอนของเด็ดของเขาจะอยู่ที่ถ่าย Super Slow Motion 960 เฟรมที่ HD นะครับผมทำออกมาได้ค่อนข้างดีแล้วก็มี AI Music ที่จะเลือกเพลง ให้เหมาะกับสถานการณ์นั้นได้นะครับผมอย่างผมเนี่ยทดลองดูแล้วว่า AI มันจะทำงานได้เจ๋งจริงหรือเปล่าก็คือผมถ่ายวิดีโอที่แบบเป็นคลื่นน้ำอย่างเงี้ยถ่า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 ยหลายๆอันเลยแต่ว่าเป็น super slow อย่างเงี้ยแล้วดูซิว่าถ้าผมกด AI Music เนี่ยแล้ว AI เขาจะเลือกเพลงให้เข้ากับซีนที่ผมถ่ายมาเนี่ยเหมือนกันหมดทุกอันไหมคือเขาเลือกเพลงเหมือนกันหมดแสดงว่า AI เขารู้ว่าผมถ่ายตรงนี้จริงๆ แล้วก็เอาเพลงที่เหมาะสมกับสถานการณ์นั้นมาใช้จริงๆนะครับผมแล้วก็ AI ในส่วนของกล้องถ่ายรูปธรรมดาเนี่ยก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับปรับสีปรับแสงออกมาได้ค่อนข้างดี แต่ว่าก็อาจจะเจอในบางสถานการณ์ที่ว่า AI ปรับแต่งโทนสีโอเวอร์เกินไปอาจจะต้องปิดนะครับผมก็มีบ้างในบางจังหวะที่เท่าที่ผมใช้มา แต่ก็ถือว่าโดยรวมก็ปรับออกมาได้ค่อนข้างจะสวย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมเกือบจะลืมพูดเลยคือ เป็นมือถือ Xiaomi ตัวแรกนะครับผมที่ลายน้ำที่มันเขียนคำว่า dual camera หรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันมุมล่างซ้ายอย่างนะที่มันเป็นลายน้ำของมือถือรุ่นนั้นนะสามารถแก้ไขได้ก็คือสามารถเพิ่มตัวอักษรไปได้เนี่ยทั้งหมดประมาณ 15 ตัวหรือประมาณ 18 ตัวประมาณเนี้ยในภาษาอังกฤษนะครับผมแล้วก็สามารถเพิ่มเป็นภาษาจีนได้ด้วยแต่ว่าตัว Mi 8 หรือว่า Mi 8 Pro หรือรุ่นอื่นเนี่ยยังแก้ไขไม่ได้คือจะมีแต่ตัว Mi Mix 3 ตอนนี้นะครับผมที่สามารถที่จะแก้ไขได้ซึ่งผมก็ค่อนข้างชอบคือบางคนอย่างเงี้ยเวลาเราถ่ายรูปเราอยากจะใส่ชื่อตัวเองลงไปแบบว่า shot by หรือว่าถ่ายรูปโดยใครหรืออะไรอย่างเงี้ยภาษาไทยก็ใส่ได้นะ ผมลองดูแล้วแต่ว่าฟอนต์มันอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ใส่เป็นภาษาอังกฤษจะดีกว่า อีกเรื่องที่สำคัญเลยสำหรับเรื่องกล้องหลังเนี่ยจะเป็นเรื่องของโหมดกลางคืน ซึ่งโหมดกลางคืนเนี่ยก็คือเราสามารถถือถ่ายรูปได้เนี่ยในโหมดกลางคืนโดยที่เราไม่ต้องใช้ขาตั้งกล้องเนี่ยแล้วรูปออกมาเนี่ยค่อนข้างจะสวยมากแล้วก็สว่าง noise ก็ค่อนข้างจะน้อยเท่าที่ผมสังเกตการทำงานของมันเนี่ยก็คือมันจะเป็นเหมือนโหมด auto ทั่วไปนี่แหละที่ถ่ายภาพซ้อน 3 ภาพ แต่ว่าตัวซอฟต์แวร์ของเขาเนี่ยจะมีการปรับแต่งเพิ่ม คือมันอาจจะไม่ได้ดีเท่าของหัวเว่ยแต่ว่ามันก็ถือว่าค่อนข้างจะดีเลยแหละ คือเราสามารถถือถ่ายได้ในเวลาแค่แป๊บเดียวคือประมาณ 2-3 วิเราถือปุ๊บแล้วมันก็ถ่ายมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูรูปตัวอย่างที่กระทู้ได้เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของกล้องหน้านะครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกเนี่ยคือฟีเจอร์ของรุ่นนี้เนี่ยกล้องหน้าเนี่ยเขาสามารถปรับแต่งโครงสร้างใบหน้าได้ไม่เท่าไหร่ แต่มันสามารถเพิ่มแต่งหน้าได้อีกโดยที่เราไม่ต้องไปใช้แอปอื่น ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีนะ ในเรื่องของการปรับแต่งคือทำออกมาได้เนียน คือผมลองเอาให้เพื่อนถ่ายรูปด้วยกล้องหน้าเนี่ยคือทุกคนบอกเลยว่าโอเค คือมันไม่ดูหลอกจนเกินไป แต่ปัญหาที่ผมเจอมาเนี่ยเรื่องของกล้องหน้าเนี่ยคือด้วยความที่กล้องหน้าเขาเนี่ยมันไม่ใช่ auto focus ซึ่งมันจะมีปัญหาตรงที่ว่ามัน fix focus ก็คือมันจะชัดแค่ระยะเดียว ถ้าเป็นMi 8ของผมเนี่ยมันเป็น fix focus ก็จริงแต่ว่ามันชัดทุกระยะเลยก็คือตั้งแต่ใกล้จนถึงไกลเนี่ยแต่ว่าตัว Mix 3เนี่ยเท่าที่ผมลองทดสอบดูเนี่ยถ่ายด้วยโหมดธรรมดาเนี่ยถ่ายด้วยโหมดรูปภาพธรรมดา auto เนี่ยพอเวลาเราถ่ายรูปกับเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยคนที่อยู่ข้างหน้าก็คือคนที่อยู่ข้างหน้าสุดก็คือตัวเราเนี่ยแล้วถ้ามีคนที่ไกลไปกว่านั้นอีกเนี่ยคนข้างหลังจะเริ่มเบลอลงเรื่อยๆ ซึ่งผมก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นโอเคมันเป็น fix focus แต่ทำไมMi 8ถึงไม่เป็นแต่ว่าคุณภาพการถ่ายรูปกล้องหน้าของตัว Mix 3เนี่ยทำได้ดีกว่าMi 8นะมีกล้องหน้า 2 ตัวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเบลอหลังเนี่ยมันจะทำงานได้ดีกว่าตัวกล้องเดี่ยวของตัวMi 8นะครับผมแล้วก็ฟีเจอร์หลักของกล้องหน้าเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของวิดีโอมากกว่าที่ยกของMi 8 Lite มาอีกแล้ว ก็คือถ่ายวิดีโอกล้องหน้าแล้วก็เปิดโหมด Beauty ได้เนี่ยที่มันสำคัญกว่านั้นคือมันสามารถทำเบลอฉากหลังได้ด้วยแล้วในวิดีโอ นะ คือเราสามารถที่จะถ่ายวิดีโอไปด้วย แล้วก็เบลอฉากหลังไปได้ แล้วก็พร้อมเปิดโหมด Beauty ได้ด้วยแล้ว แต่ว่าฟีเจอร์นี้จะถูกจำกัดอยู่ที่ 720p 30 เฟรมนะครับ ก็ถือว่าโอเคแหละ ต่อมานะครับ ผมขอพูดเรื่องเกมนิดนึง คือจริงๆแล้วเนี่ยด้วยความที่เจ้า Mix 3 เนี่ย อัตราส่วนหน้าจออยู่ที่ 19.5 ต่อ 9 นะครับ เกมที่ผมทดสอบประจำเนี่ย ตอนนี้มีอยู่ 2 เกมที่เขาอัปเดตให้เต็มจอเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือมี Asphalt 9 นะครับผม แล้วก็ ROV ที่สามารถเล่นได้เต็มจอ แต่ตอนนี้ PUBG ยังไม่เต็มจอนะครับผม ซึ่งเอาจริงนะ มันได้ feel มากเลย คือเวลาเราเล่นเกมในหนึ่งมันไม่มีติ่งเล่นได้แบบเต็มจอเลยค่อนข้างจะโอเค แล้วก็เรื่องความลื่นไหลของ Snapdragon 845 ก็ไม่ต้องพูดถึง คือทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่า Snapdragon 845 มันลื่นขนาดไหนนะครับผม แล้วก็เรื่องของความร้อนเนี่ยจะมีใครสงสัยเหมือนผมไหมนะ ก็คือตัวเครื่องมันถูกแบ่งเป็น 2 ส่วน ก็คือมีหน้าจอและตัวเครื่องเนี่ย การระบายความร้อนมันจะสะสมไหม เพราะว่าเครื่องครึ่งล่างมันเล็กกว่ามือถือทั่วๆไปเนี่ยมันจะร้อนกว่าปกติไหม แล้วก็ระบายความร้อนได้ดีไหม เท่าที่ผมดูมาเนี่ยความร้อนมันจะอยู่บริเวณข้างๆกล้องนี่แหละ ข้อดีของมันอยู่อย่างคือความร้อนมันส่งผ่านมาไม่ค่อยถึงหน้าจอเท่าไหร่ เวลาเราเล่นเกมเนี่ยปลายนิ้วเราจะไม่ค่อยรู้สึกถึงความร้อน ซึ่งผมถือว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่ข้อเสียของมันเนี่ยคือด้วยความที่มันเป็นจอ 2 ชิ้นประกบกันเนี่ยบางครั้งเวลาเรากดขอบจอเล่นเกมบ้างมันอาจจะมีก๊อกแก๊ปหรือว่าหลวมๆบ้างหรือว่าแบบมีการให้ตัวได้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าผมไปจับ Mix 3มาเนี่ยประมาณทั้งหมดที่ผมเคยจับมานะทั้งหมด 4 เครื่อง อาการเดียวกันหมดก็คือมันให้ตัวได้เล็กน้อยก็คือมันไม่ถึงกับหลวมมาก แต่คือมันก็ให้ตัวได้เล็กน้อย ซึ่งผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกติ แล้วก็เรานึกถึงสมัยโนเกียระบบสไลด์เขาก็ยังมีการให้ตัวได้เผลอๆตอนโนเกียนี่คือยังมากกว่านี้อีก ผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกตินะอย่าคิดมาก ต่อมานะครับผมเรื่องของการฟังเพลงนะครับผมรู้สึกแปลกใจแล้วก็รู้สึกเสียดายอยู่นิดนึงคือเจ้า Mi Mix 2เนี่ยเขายังมีลำโพงด้านบนมาให้นะครับผมตัว Mix 2S เนี่ยก็คือด้านล่างจะเป็นลำโพงหลักข้างบนเนี่ยก็คือจะเป็นลำโพงสนทนาแต่ว่าจะเป็นลำโพงที่มีเสียงเวลาเปิดเพลงก็คือจะเป็นสเตอริโอเหมือน Pocophone นั่นแหละแต่ว่าผมเสียดาย Mix 3 มากที่เขาไม่ได้ใส่ระบบนี้มาให้ แต่ผมมองว่าก็ไม่แน่อาจจะเป็น Mix 3S หรือว่า Mix 3 ที่ออกมาครึ่งปีหลังก็ได้ที่จะใส่ลำโพง 2 ตัวมาให้ แล้วก็การฟังเพลงของผมเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้หูฟังเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมใช้ DAC Type C ของ Hidizs นะครับผมก็คือตัวเนี้ยเสียบเข้าไป ทีนี้ปัญหาที่ผมเจอต่อมาเนี่ยคือผมไม่สามารถสไลด์ได้เนี่ยมันติด แต่ว่าถามมันสไลด์ลงได้ไหมสไลด์ลงได้ แต่ก็คือแบบว่ามันแล้วแต่จังหวะคือบางทีเราสไลด์เนี่ยอย่างเนี้ย เนี่ยบางทีเนี่ยมันติด แต่ทีนี้ถ้าผมสไลด์แรงลงมานิดนึงผมก็สามารถสไลด์ได้นะครับผมมันก็ไม่ได้ติดอะไร ซึ่งมันก็จะมีผลต่อเนื่องไปกับที่ชาร์จที่เราไม่ได้ใช้ของที่มันให้มาเนี่ยมันหนาขอบมันหนาเนี่ยเวลาเราเสียบชาร์จเข้าไปเราก็ไม่สามารถที่จะสไลด์ลงได้เหมือนกันก็มันก็เป็นข้อจำกัดข้อหนึ่งเหมือนกันกับมือถือสไลด์นะครับผมที่ด้วยความที่มันบางเนี่ยผมเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะแก้ไขได้คืออาจจะเว้าในส่วนของช่อง Type C ให้มันสูงขึ้นหรืออะไรเงี้ยนะเพื่อรองรับสายที่มันหนากว่านี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเสียบเป็นสายของ Miniso เนี่ยก็คือจะหนากว่าของที่เขาให้มาเดี๋ยวผมลองเสียบดูผมไม่สามารถสไลด์เครื่องลงได้เลย มันก็เป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งนะบางคนอาจจะซีเรียสแต่ว่าผมมองว่าการสไลด์จอลงมาเนี่ยมันมีอยู่แค่ประมาณ 2-3 เหตุผลเท่านั้นสำหรับผมที่เจอนะการสไลด์ลงของผมเนี่ยเหตุผลหลัก 1 สไลด์เล่น 2 สไลด์เพื่อปลดล็อก ก็คือผมอะตั้งค่าเอาไว้ด้วยว่าผมสไลด์จอลงมาปุ๊บเนี่ยก็คือปลดล็อกหน้าจออย่างเงี้ย ก็คือปลดล็อกแบบเนี้ยผมชอบแบบนี้มากกว่าจริงๆอ่ะมันมีระบบสไลด์ที่ว่าสไลด์เสร็จปุ๊บเนี่ยให้เปิดเป็นกล้องหน้าเปิดแอปพลิเคชันเปิด Facebook เปิดอะไรอย่างงี้ก็ได้แต่ว่าผมไม่ใช้เพราะว่าคือถ้าเราสไลด์ลงแล้วเนี่ยมันจะเปิดกล้องหน้าทุกครั้งเนี่ยเข้าใจว่าซอฟต์แวร์มันเสถียรคือเวลาเราตั้งค่าเปิดกล้องปุ๊บเนี่ยสไลด์ลงปุ๊บกล้องติดปั๊บสไลด์ปิดปุ๊บกล้องปิดปั๊บเนี่ยคือมันรวดเร็วมากแต่ว่าเหตุผลจริงๆของผมอะคือผมชอบสไลด์เล่นมากกว่าเพราะว่า คือมันรู้สึกดีนะคือมันรู้สึกมันเหมือนมันมีอะไรอ่ะมันเหมือนปากกาของ S Pen ของ Samsung อ่ะที่ว่ามันมีปลายปากกาให้เรากดอ่ะถามว่าเรารู้เหตุผลไหมทำไมเราถึงต้องกดมันอยู่ตลอดเวลาเวลาเราทำงานคิดงานทำไมเราต้องกดมันตลอดแบบนี้ก็ไม่ต่างกันคือบางทีเราอยู่ดีๆเราอยากจะสไลด์ก็สไลด์ลงมาอะไรประมาณนี้แล้วเขาเคลมมาไว้ด้วยว่าสไลด์ได้ 300,000 ครั้งไม่มีปัญหาคือผมก็สไลด์มันเต็มที่แหละมันก็ไม่เจอปัญหามันก็ไม่ได้หลวมขึ้นด้วยนะคือมันก็ยังแน่นเหมือนเดิมในส่วนของคะแนน AnTuTu เนี่ยผมมองว่าอย่าไปสนใจมันคือเราสนใจในเรื่องของการใช้งานจริงมากกว่าเราอย่าไปสนที่ตัวเลขที่ว่ามันจะทะลุ 300,000 ไหมมันจะ 300,000 กว่าไหมเราอย่าไปซีเรียสตรงนั้นคือเราเน้นใช้งานเป็นหลักเราไม่ต้องไปสนคะแนนตรงนั้นเลยคะแนนตรงนั้นมันก็เป็นแค่ตัวเลขนะครับผมมันก็สูงเกินไปเกินความเป็นจริงก็มีบ้างนะครับผมยังไงก็อย่าไปสนใจมันเลย แล้วก็ฟีเจอร์ทั่วๆไปของเจ้า MIUI ที่เรารู้ๆกันอยู่ก็มีพวก Dual 4G Standby Dual App แล้วก็App Clone อะไรประมาณนี้คือผมก็จะไม่ลงรายละเอียดลึกเนาะเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนที่ใช้ Xiaomi เนี่ยรู้กันอยู่แล้ว แล้วก็คือ MIUI ในแต่ละรุ่นแต่ละเครื่องเนี่ยหน้าตาและออปชันฟีเจอร์เนี่ยมันจะเหมือนกันทุกเกือบจะทุกตัวเลยต่างกันที่เรื่องของประสิทธิภาพแล้วก็ออปชันบางอย่างเท่านั้นเองผมเลยมาพูดฟีเจอร์ของ Mix 3 ที่มันนอกเหนือจากตัวอื่นหรือว่ามันมีฟีเจอร์เพิ่มเติมเวลาผมถือไปไหนเนี่ยก็ชอบมีคนถามว่าเอ้ยมือถือรุ่นไหนทำไมจอเต็มทำไมจอไม่มีติ่งบางคนเขาชอบมองนะเอ้ยมือถือมีติ่งใช้ iPhone หรือเปล่าอย่างของผมเนี่ยถือMi 8 ไปนะทุกคนจะบอกเหมือนกันหมดเลยว่าใช้ iPhone หรือเปล่าใช้ iPhone XS หรือเปล่า XR หรือเปล่าทุกคนถามแบบนี้หมดเลยไม่มีใครรู้ว่ามือถือติ่งใหญ่ๆขนาดเนี้ยจะเป็น Xiaomi นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาเราถือ Mix 3 ออกไปเนี่ยผมพูดตรงๆนะคือมันมีแต่คนมองอะด้วยมือถือที่จอเต็มจอใหญ่นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นจุดสนใจแล้วก็โดยเฉพาะสไลด์เนี่ย โดยเฉพาะหน้าจอสไลด์เนี่ยคือทุกคนสนใจมากเฮ้ยมือถือปี 2019 มีหน้าจอสไลด์ด้วยเหรอแล้วสไลด์ออกมาแล้วมันคืออะไรแล้วสไลด์พังไหมมันจะเหมือนโนเกียหรือเปล่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมสไลด์ให้ดูนะ และอย่างผมไปร่วมงาน Xiaomi มาแล้วที่เขามีการแข่งขันให้สไลด์ Mix 3 ให้ได้เร็วที่สุดซึ่งผมเห็นแล้วก็ผมเห็นสภาพเครื่องแล้วแบบสไลด์กันเป็นแบบครึ่งร้อยอ่ะ50-60 ภายใน 15 วิในกลุ่ม Mi Power User นี่เองที่ได้ Mix 3 ไปเพราะสไลด์ครึ่งนาทีสไลด์ไปได้100กว่าครั้งผมบอกเลยนะว่ามันไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องสไลด์นะคือในเมื่อเขาเคลมมาแบบนี้แล้วเนี่ยสไลด์ไปเถอะมันไม่มีปัญหาแต่ผมแนะนำว่าอย่าใส่เคสนะครับผมก็สรุปเจ้ามือถือเครื่องนี้มันก็โดยรวมนะผมชอบไอ้เรื่องจอสไลด์เนี่ยมันก็มีข้อเสียอยู่บ้างเล็กน้อยอาจจะเป็นเรื่องของฝุ่นที่ติดอยู่ บริเวณมันจะมีฝุ่นสะสมอยู่บ้างเล็กน้อย แต่ก็เท่าที่ผมลองใช้ดู ผมแทบจะไม่ต้องเช็ดมันเลย ผมใช้แค่เป่า มันอาจจะเป็นข้อหนึ่งที่หลายคนอาจจะลังเลเรื่องของจอสไลด์ที่บางคนไม่มั่นใจว่าจอสไลด์มันจะทนขนาดไหน แต่ผมมองว่ามันก็เป็นตัวเลือกที่น่าลองแล้วก็น่าลองใช้มากๆเลย คือแบบกล้องมันโอเคมาก คือโดยจุดเด่นของเขาแล้วเนี่ยคือเรื่องของดีไซน์ไม่พอมันเรื่องของซอฟต์แวร์ด้วยที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นนะครับผมยังไงวันนี้ก็ฝากเจ้า Xiaomi Mi Mix 3 ไว้ด้วยนะครับผมยังไงถ้ามีอะไรขาดตกบกพร่องเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันในกระทู้นะครับผมเพราะว่าเรื่องที่ผมอยากจะพูดเนี่ยมันมีเยอะมากแต่ว่าผมต้องคัดออกมาแค่บางอย่างจริง ๆ คืออยากจะพูดทุกเรื่องอยากจะบอกอยากจะเล่าให้ฟังหมดทุกเรื่องแต่ว่าไม่งั้นคลิปมันจะยาวกว่านี้
Meanwhile, across town in this less than fashionable
ผมเลยอยากจะแค่คัดออกมาแค่บางส่วน แล้วก็ไปดูกันในกระทู้เพิ่มเติมนะครับผมแล้ว
this evidence is for examining.
ก็มีอะไรก็มาพูดคุยกันได้ในเพจผมนะครับยังไงวันนี้ก็
These editors are programming today's copy of the paper in that same Ohio Exchange.
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
When the telephone connection between these two terminals is made, the newest form of electronic journalism lights up Mr. Halloran's.